ต่อไปมาอีกคัมภีร์หนึ่งนะครับผมขอนำมาอีกคัมภีร์หนึ่งในมโนรถปุรณีอรรถกถา นะครับของอังคุตตรนิกาย ท่านได้อธิบายได้ละเอียดกว่า นะ ข้อความในมโนรถปุรณีอรรถกถาของอังคุตตรนิกายได้อธิบายว่า ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมอันสัตว์พึงเสวยในภพปัจจุบันหนึ่ง อุปปัชชเวทนียกรรมกรรมอันสัตว์พึงเสวยในภพที่จะเข้าถึงต่อไปหนึ่งอปราปริยเวทนียกรรมกรรมอันสัตว์พึงเสวยในภพสืบสืบไปหนึ่ง อโหสิกรรมกรรมได้มีแล้วคือได้ให้ผลแล้ว นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะต่อไป ในกรรมเหล่านั้นเจตนาในชวนะดวงที่หนึ่งชื่อว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ทั้งที่เป็นกุศลและอกุศล ย่อมให้ผลในอัตภาพนี้ เช่น กุศลกรรมของนายปุณณะเป็นต้น และอกุศลกรรมของนันทยักษ์ นันทมานพ ในนันทผู้ฆ่าโค พระโกกาลิกะ พระเจ้าสุปปพุทธะ พระเทวทัต และนางจินจามานวิกาเป็นต้น ในที่นี้ท่านก็ยกตัวอย่างตัวอย่างต่างๆเหล่านี้ท่านเคยอ่านผ่านมาไหมครับ ในปุณณะ นี่ฝ่ายกุศลนะ ฝ่ายกุศลในปุณณะนี้ทำกุศลแล้วก็จะได้ผลใน ชาตินี้เลย คือนายปุณณะเนี่ยเป็นคนชาวนา ไถนา วันหนึ่งท่านพระสารีบุตรออกจากนิโรธสมาบัติ ท่านพระสารีบุตรออกจากนิโรธสมาบัติแล้วก็จะไปโปรดนายปุณณะ พอไปถึงก็ไปยืนที่ต้นข่อย นายปุณณะเห็นท่านก็รู้ว่าท่านพระสารีบุตรต้องการที่จะไม้เอาไม้สีฟันก็เลยไปหักไม้สีฟันแล้วก็ถวายน้ำบ้วนปาก พอถวายน้ำบ้วนปากแล้ว ท่านพระสารีบุตรก็ รอให้ภรรยาของนายปุณณะนั่นน่ะ ทำอาหารเสร็จแล้วภรรยาของเขาจะถือเอาอาหาร มาให้นายปุณณะ รอจนกระทั่งภรรยาของนายปุณณะออกจากบ้านท่านพระสารีบุตรก็เดินไป ไปพบภรรยาของนายปุณณะ ภรรยาของนายปุณณะเนี่ยถืออาหารที่จะมาให้นายปุณณะเห็นท่านพระสารีบุตรก็เกิดความเลื่อมใสก็เลยถวายให้แก่พระสารีบุตรแล้วก็ไปหุงใหม่ หุงใหม่ให้นายปุณณะ แล้วเมื่อหุงใหม่แล้วทีนี้ก็มา ระหว่างที่ภรรยานี่ยังไม่มาในปุณณะก็ลงมือไถนา ไถไปได้มาก ไถจนกระทั่งอาหารเอ๊ะวันนี้อาหารทำไมมาสาย นะครับหิวแล้วแล้วก็เหนื่อยเรื่อยก็เลยพักซะ รอภรรยาพอภรรยาได้อาหารมาทีนี้เห็นแต่ไกลก็บอกว่า ห้ามไว้ก่อนนี่อย่าเพิ่งโกรธนะอย่าเพิ่งโกรธนะวันนี้เดี๋ยวจะบอกให้มีบุญนะครับก็เลยบอกว่านี่ไอที่อาหารมาสายก็เพราะว่าเอาอาหารของท่านนั่นน่ะไปให้ท่านพระสารีบุตรนะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งโกรธขอให้อนุโมทนายินดีเสีย ในปุณณะก็บอกที่ไหนได้ก็ดีแล้วก็เมื่อกี้น่ะ ผมก็ยังได้ถวายน้ำบ้วนปากและไม้สีฟันให้แก่ท่านเลยนายปุณณะก็เกิดความยินดี ครั้นแล้วก็ไม่มีอะไรก็รับประทานตามปกติ เมื่อรับประทานตามปกติแล้วทีนี้ก็ เหนื่อยก็เหนื่อยแล้วก็ท้องก็อิ่มแล้วทีนี้ก็เลยง่วง ก็เลยพาดศีรษะอยู่บนตักของภรรยาแล้วก็หลับไป พอหลับไปตื่นหนึ่งลืมตาขึ้นมามองดูไอ้ ไอ้ขี้ถ่ายนั่นนะครับดินที่เขาถ่ายน่ะเอ๊ะมันเหลืองไปหมด นะครับเป็นทองคำหมดเลย ถามภรรยาว่าเอ๊ะผมนี่ตาฝาดไปหรือเปล่าเนี่ยมันหิวจัดไปตาฝาดไหม ภรรยาบอกว่าเอ๊ะดิฉันก็มองดูก็เหมือนกันนะมันเหลืองไปหมด นะครับ นายปุณณะไม่แน่ใจก็เลยเดินไปเอาไอ้ขี้ถ่ายนั่นน่ะขึ้นมาเคาะดูอ้าวมันเป็นทองคำนี่ นะครับเป็นทองคำทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมฝ่ายกุศลของนายปุณณะเป็นอย่างนี้ ถ้าบุคคลใดที่ได้ให้ทานแก่พระ พระอรหันต์นะครับที่ออกจากนิโรธาสมาบัติก็จะรวยในวันนั้นเลยอันนี้เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมคือชวนะดวงที่หนึ่งมันจะให้ผล ทันตาเห็นชาตินี้ นี่คือ ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมฝ่ายกุศล นะครับต่อไปฝ่ายอกุศล ฝ่ายกุศลก็มีเยอะนะครับในที่นี้ท่านยกมาตัวอย่างเดียวผมก็อธิบายตัวอย่างเดียวก็แล้วกัน ต่อไปฝ่ายอกุศล นะครับก็จะให้ผลในชาตินี้มีเหมือนกัน นะท่านยกนันทยักษ์ นันทยักษ์คือเหาะไปในอากาศท่านพระสารีบุตรนั่งอยู่ นะครับในกลางแจ้ง ท่านเห็นแล้ว อดีตชาติคงจะไม่ถูกกันนะมั้งนะครับท่านเห็นแล้วก็เลยไม่พอใจเอากระบองยักษ์นั่นนะฟาดศีรษะของท่านพระสารีบุตร หลังจากที่ฟาดศีรษะของท่านพระสารีบุตรเหาะไป อีกหน่อยหนึ่งเหาะไปไม่ได้ครับต้องถูกแผ่นดินสุก นะครับถูกแผ่นดินสุกอันนี้ก็เป็น ทิฏฐธรรมเวทนียกรรมฝ่ายอกุศล นะต่อไปนันทมานพ นันทมานพผมคิดว่าท่านทั้งหลายคงรู้มั้ง ไปข่มขืนพระนางอุบลวรรณา นะฮะไปข่มขืนพระนางอุบลวรรณาซึ่งเป็นพระอรหันต์นะเมื่อหลังจากนั้นก็ถูกแผ่นดินสูบ นะฮะ ในนันทะผู้ฆ่าโค นันทะผู้ฆ่าโคก็ คือปกติในนันทะเนี่ยเป็นคนที่ขาดเนื้อไม่ได้วันนั้นก็เก็บเนื้อเอาไว้จะกินเองแต่เผอิญใกล้บ้านมาขอซื้อ นะครับภรรยาไม่รู้ก็เลยขายไป นั้นเมื่อขายไปแล้วไม่มีเนื้อกินกินไม่ได้ ก็เลยเอามีดเข้าไปหลังบ้านไปตัดเอาโค ลิ้นโคออกมาเลย นะครับโคเป็นๆนะ มันเอามือเข้าไปแล้วก็ตัดเอาลิ้นโคออกมาเลยแล้วเอาให้ภรรยาไปปิ้ง นะ พอภรรยาปิ้งเสร็จแล้วเอา ลิ้นโคที่เข้าปากน่ะลิ้นของตัวเองก็ขาดเลยเหมือนกัน อันนี้ก็เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมเหมือนกัน พระโกกาลิกะ พระโกกาลิกะนี้ได้กล่าวตู่พระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ ว่าเป็นผู้มีความปรารถนาลามก พระพุทธเจ้าห้ามแล้วว่าอย่านะครับขอให้เธอเลื่อมใสในพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะเพราะว่าพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะนั้นมีศีลเป็นที่รัก โกกาลิกะไม่เชื่อยังไงยังไงก็กล่าวว่าพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะมีความปรารถนาลามก กล่าวอย่างนี้แล้วกลับไปทีนี้ก็ไอ้ตุ่มเนี่ยมันจะขึ้นมา ตุ่มเล็กๆเป็นผื่นแล้วก็ขึ้นมาเป็นเท่ากับเม็ดงาเม็ดถั่วเขียวเม็ดถั่วแดงเม็ดข้าวโพดเม็ดข้าวโพดเม็ดถั่วแดง โตไปนะครับ จนกระทั่งเท่ามะตูมแล้วทีนี้ก็แตกหนอง แตกออกมาเป็นหนองแล้วก็ตายไปเกิดในปฐุมนรก นี่คือทิฏฐธรรมเวทนียกรรมไปกล่าวตู่ท่านพระสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะ นะพระเจ้าสุปพุทธะ พระเจ้าสุปพุทธะไปขวางทางเดินของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าไปบิณฑบาต นะครับ ในเมื่อขวางพระพุทธเจ้าจะไปบิณฑบาตน่ะพระเจ้าสุปพุทธะไปขวางทางภายหลังเจ็ดวันก็ถูกแผ่นดินสูบ นะครับอันนี้ก็เป็นทิฏฐธรรมเวทนียกรรมฝ่ายอกุศล พระเทวทัต ท่านทั้งหลายคงรู้นะครับพระเทวทัตนี้หลายคนรู้คือทำพระโลหิตให้ห่อทำสังฆเภท ครั้นแล้วก็จะต้องก็ได้ถูกแผ่นดินสูบ ในชาตินั้น นี้ก็คือทิฏฐธรรมเวทนียกรรมที่ให้ผลในปัจจุบันชาติ นางจินจามานาวิกา นางจินจามานาวิกาก็ไปกล่าวตู่พระพุทธเจ้าหาว่าพระพุทธเจ้านั้นน่ะไปร่วมอภิรมย์กับนางทำให้นางท้อง เวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรมที่พระวิหารเชตวันก็ไปยืนด่าพระพุทธเจ้าบอกว่ารู้แต่ว่า อภิรมย์เท่านั้นเวลานี้เขาน่ะท้องแก่ถ้าพระองค์ไม่ช่วยทำอะไรก็ควรจะสั่งให้อุปถากของพระองค์มีวิสาขามิคารมันดาเป็นต้นจะทำไงในเวลาคลอดนะครับพระองค์ก็ตรัสว่าน้องหญิงไอ้เรื่องนี้เนี่ยคือเธอกับเราเท่านั้นรู้กัน นะครับด้วยเหตุนี้นางจินจามานาวิกาก็เลยเต้นเลยใช่สินะครับอย่างนี้ก็คือเราสองคนเท่านั้นนะที่รู้กันเต้นไปเต้นมาก็ไอ้ไม้ที่ผูกนั่นนะครับหล่น นะครับหล่นก็ท้องเลยแฟบลงไปเลย ก็เลยหนีออกไปจากประตู พระวิหารเชตวันก็เลยถูกแผ่นดินสูบเหมือนกันอันนี้คือทิฏฐธรรมเวทนียกรรมฝ่ายอกุศล มีผลนะครับมีผล ไม่ทราบมีอะไรสงสัยไหมครับ เชิญเลยครับ
อ่าทีนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ อย่างว่าในชาตินี้ก็มีกตัตตากรรม ในชาติที่แล้วก็มีกตัตตากรรมมาให้ผลในชาตินี้เหมือนกัน แล้วก็ ไอชาติที่ต้องให้ผลในชาติที่สามก็มีกตัตตากรรมมาให้ผลเหมือนกัน แต่ว่ากตัตตากรรมนี้แต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเนี่ย ไอ้อย่างไหนมันจะให้ผลก่อนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีมีมีหลักเกณฑ์หลักฐานอะไรไหมฮะ
ครับ อันนี้ก็สามารถแสดงกว้างๆนะครับกัตตตากรรมฝ่ายกุศล นะครับเวลามันจะให้ผลมันก็ต้องมีโอกาสเพราะมันเยอะเหลือเกิน นะครับฝ่ายตตา กตตากรรมนี้ฝ่ายอกุศลเวลามันจะให้ผลมันก็ต้องมีโอกาส มันมีเยอะเหลือเกินนะครับเช่นคนที่ไป ผลักให้คนตกน้ำตาย ในร้อยชาติก่อน เคยผลักให้คนตกตกน้ำตาย แต่ที่ไอเนี้ยเราเกิดมาในชาตินี้ถ้าไม่ได้อยู่ แถวแถวริมน้ำไอ้กตตากรรมที่ไปทำให้เขาตกน้ำตายอันนี้ไม่มีโอกาสให้ผล ไม่มีโอกาสให้ผลเพราะไม่ได้อยู่ริมน้ำ อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของคติสัมปติคติวิปติ กาลสัมปติกาลวิปติ แล้ว อุปธิสัมปติอุปธิวิปติปโยคะสัมปติปโยคะวิปติอันนี้จะนำมาแสดงในครั้งต่อไป นะครับกรรมเนี่ยมันเวลาจะให้ผลเนี่ยมันต้องมีโอกาสครับถ้าโอกาสมีแล้วถึงจะให้ได้ถ้าโอกาสไม่มีก็ให้ไม่ได้ตามที่ได้ยกตัวอย่างแล้วนะครับไปทำให้คนตกน้ำตายแต่เราไม่ได้อยู่ริมน้ำ ไอ้ กรรมที่ทำให้คนตกน้ำตาย ก็ไม่มีโอกาสที่จะให้ผลเป็นต้น เชิญเลยครับ
อาจารย์ฮะอยากจะขอเรียนถามทิฏฐธรรมเวทนียกรรมนี่ ที่ทั้งฝ่ายกุศลและฝ่ายอกุศลนี่ส่วนมากมักจะกระทำกับผู้ที่มีศีลสูงใช่ไหมฮะ
อันนี้ ใน มโนรถปุรณีอรรถกถาที่ท่านยกมานั่นน่ะ คือเป็นกรรมหนักมีกำลังแล้ว ก็มีปรากฏในพระไตรปิฎกด้วย ด้วยเหตุนี้ ทำให้เราเข้าใจดีขึ้น เข้าใจดีขึ้น ส่วนที่ กรรมอื่นๆนะครับมันก็มีอยู่แต่มันไม่ชัดเจน แท้ที่จริงต้องมีครับที่เราใส่บาตรทุกวันทุกวันนะครับก็จะทำให้เรามีกิน ให้ผลในชาตินี้เหมือนกัน บุคคลที่ฆ่าสัตว์ทุกวันทุกวันมันก็จะมีผลทั้งๆที่ฆ่าเป็ดฆ่าไก่ซึ่งไม่มีคุณมันก็จะมีผลเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ชัดเจนครับไม่ชัดเจนตามหลักต้องมีครับต้องมี นะไม่ใช่ว่ากรรมหนักๆเท่านั้นมีกรรมที่ไม่หนักก็มีผลแต่ว่าผลอันนั้นมันไม่ค่อยชัดเจนแสดงแล้วก็อาจจะไม่ค่อยชัดเป็นต้น ไม่ทราบเยเรมียสงสัยฮะ นี่คือประโยชน์ของการศึกษานะครับถ้าเรื่องของการศึกษาธรรมะแล้วก็จะ ไม่ต้องสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคนนี่มัน ไม่ได้ทำดีเลยทำไมมันรวยเป็นต้น นะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนกรรมที่ไม่อาจให้ผลเช่นนั้นชื่อว่าอโหสิกรรม ครับกรรมที่ในชวนะดวงที่หนึ่งเนี่ยถ้า ชาติปัจจุบันนี้ถ้าไม่ให้ผลก็เป็นอโหสิกรรมไป นะเป็นอโหสิกรรมไป ต่อไปเขามีตัวอย่างนะครับนะ อโหสิกรรมนั้นอุปมาเหมือนนายพรานเนื้อ นายพรานเนื้อเห็นเนื้อแล้วก็ยิงลูกศรไป ถ้าไม่พลาดก็ยิงถูกเนื้อนั้น แต่ถ้าลูกศรที่เขายิงไปพลาดเนื้อนั้นก็หนีไปแล้วไม่กลับมาอีกฉะนั้น นะทิฏฐธรรมเวทนียกรรมในชวนะเจตนาในชวนะดวงที่หนึ่งก็อุปมาเหมือนนายพรานเนื้อยิงเนื้อ นะ ในเมื่อนายพรานเนื้อเห็นเนื้อแล้วก็ยิงไปยิงถูกก็ถูกถ้ายิงไม่ถูกเนื้อหนีไปแล้วทีนี้ไม่กลับมา ไม่กลับมาถ้ายิงถูกก็หมายความว่าให้ผลในชาตินี้ถ้ายิงไม่ถูกก็หมายความว่าไม่ให้ผลเลยเป็นอโหสิกรรมไปเลยเขาไปแล้วไม่มาเลย เป็นต้น ข้ออุปมานี้คงจะชัดเจนดี เพราะฉะนั้นข้อความในมโนรถปุรณีเขามีบุคคลตัวอย่างแล้วก็มีอุปมาอุปไมยอาจจะทำให้เราเข้าใจดีกว่า นะครับในทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ต่อไปนะครับในทิฏฐธรรมเวทนียกรรมนี้ผมขอยกเอาอีกเรื่องหนึ่งคือนายจุนทะสูกรลิกะผู้ฆ่าหมู นะครับผู้ฆ่าหมูไขก็ก็ได้รับผลในปัจจุบันเหมือนกัน นะ ข้อความใน ธรรมบทยมกะวรรค นะ ได้แสดงเรื่องของนายจุนทะสูกริกะผู้ฆ่าหมู มีข้อความว่า ได้ยินว่านายจุนทะสูกริกะนั้นฆ่าสุกรขายถึงห้าสิบห้าปี นะฆ่าหมูขายห้าสิบห้าปีนะครับ เขามีความประสงค์จะฆ่าสุกรตัวใดก็มัดตัวนั้นให้แน่นณที่ฆ่าแล้วทุบด้วยค้อนสี่เหลี่ยม เพื่อให้เนื้อสุกรนั้นพองขึ้น รู้ว่าเนื้อพองขึ้นแล้วก็ ง้างปากสอดไม้เข้าไปในระหว่างฟัน กรอกน้ำร้อนที่เดือดพล่านเข้าไปในปาก น้ำร้อนเข้าไปเดือดพล่านในท้อง ขับกรีดออกทางทวารหนัก เขาราด เขาราดน้ำร้อนที่เหลือลงบนหลังสุกรนั้น ลอกเอาหนังดำออกไปแต่นั้นจึงดนขนด้วยคบหญ้าแล้วตัดศีรษะด้วยดาบ จึงนำไปขาย นี่คือวิธีฆ่าหมูของเขา พิสดารกว่าคนอื่น ตามปกติฆ่าหมูถ้าเอาค้อนทุบศีรษะจนกระทั่งมันฟุบลงแล้วก็เจาะนะครับเลือดที่คออันนี้เขาทุบจนกระทั่งฟุบแล้วทีนี้ต้องเอาน้ำร้อน กรอกเข้าไปในปากเพื่อล้างไอ้ กีดของหมูนั้นออกมาซะก่อนแล้วถึงฆ่า นะครับพิเศษกว่าคนอื่น ต่อไป เขาเลี้ยงชีพโดยทำนองนี้เป็นเวลาห้าสิบห้าปีไม่เคยถวายภิกษาเลยแม้แต่ทัพพีเดียว ฆ่าหมูอย่างนี้ห้าสิบห้าปีแต่ไม่เคยให้ทานเลย ครั้นต่อมาโรคได้เกิดขึ้นแก่เขาเขาเร่าร้อนในอเวจี นรก ความเร่าร้อนในอเวจีนรกได้ปรากฏแก่เขาทั้งเป็นทีเดียว ใกล้จะตายแล้วแก่แล้วนะครับฆ่าหมูตั้งห้าสิบห้าปีเพราะฉะนั้นอายุของเขาก็คงจะเจ็ดแปดสิบก็มั้งนะครับแก่แล้วก็ไม่สบาย ทีนี้